ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคก็สิพาไปตามตัวเลขปู่ปริศนาเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขวัญฟ้าพาโชคหน่อยเด้อครับ งวดนี้ปู่เพิ่นให้มันหกโตนะครับ ไปซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะครับ เป็นความฝันเนาะครับ เป็นความฝันของปู่เนาะครับ แต่ว่าปู่ก็เคยบอกถูกหลายงวดอยู่เนาะครับเนาะ พร้อมกับเด็กน้อยอยากบอกหวยเนาะครับ ไปรับชม รับฟังไปพร้อมกันนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์นะครับ ให้ขวัญฟ้าพาโชคหน่อยเด้อครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาคงถูกรางวัลเนาะครับเนาะ ครับ ไปรับชมรับฟังตัวเลขเลยครับ ไปครับ
เลข 55 ครับ
ฝันบ่ครับ
ฝัน ฝันเลข 55
ผู้ใดมาบอก
ฝันเลข 77 นำ
ผู้ใดมาบอกครับ
ผู้ใดไม่ได้บอกครับ
แต่ว่าฝันได้บ่ครับ
อือหือ อันหนูบอกเอง บอกจากห้องเองครับ
ถูกบ่ครับ
ถูก
บ่ถูกทำหำเด้ครับ
ถูกตัว
ถูกแท้
ถูกแท้
ฮานอยหรือเลขใหญ่ครับ
ฮานอย
บ่
เลขใหญ่นำพร้อม
บ่
อือหือ
นี่ครับ
ผม พี่แต้วไหนเนาะครับ
นี่แหละเนาะครับ ตัวเลขของปู่ปริศนาครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2565 เป็นเลขนิมิตหรือว่าเลขฝันเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็เขียนให้แล้วครับ ตรงขวามือที่เพิ่นเขียนให้เนาะครับ มี 57 36 เนาะครับ แล้วก็ 390 567 นะครับ ปู่เพิ่นเขียนให้หกโตเลยเนาะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งเนาะครับ สิแบ่งเฮาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็พิจารณาเอาเนาะครับ ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเนาะครับ ก็อย่าลืมฝากเลขเด็กน้อยไว้นำครับเด้อ เด็กน้อยอยากบอกเลขเนาะครับ ก็พิจารณาเอา มักบ่มักเนาะครับ ผู้ใดมีบุญวาสนาคงถูกรางวัลเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีหยังหลายครับ เสนอเพียงตัวเลขแนวทางนะครับ แต่ว่าอยากให้ตามเนาะครับ ก็อย่าลืมไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อครับ หกโตครับ 390567 คลิปนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ